สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเจมส์ค่ะ
สวัสดีคร
น้องัเจมส์สวนมุมไม้บ้านนะคะ
บ ครับ
เดี๋ยวพี่ป้อมเพิ่มเบอร์โทรให้นิดนึงเมื่อสักครู่ลืมลืมให้เบอร์โทรนะคะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวน้องเจมส์บอกเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ดนะคะ
เก้าเก้าสอง
ค่ะ
หนึ่งสามสี่เก้า ครับ
หนึ่งสามสี่เก้านะคะ
ครับ หรือทักที่เพจนะครับ สวนมุมไม้บ้านได้ครับ
ค่ะ สวนมุมไม้บ้านนะคะท่านผู้ชม สวนมุมไม้บ้านนะคะ เดี๋ยวพี่ป้อมลงให้แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
ระหว่างที่ลงเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวให้กวาดกล้องนะคะ กวาดกล้องชมไม้ก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะ จะเป็นเสน่ห์จันทร์เนาะเจมเนาะ
ครับเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็ฟิโลใบเลื่อย แล้วก็มีโชคเก้าชั้นครับ
อ่า มีฟิโลใบเลื่อยด้วยนะคะ มีตัวที่เป็นตัวไม้มงคลต่างๆค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พร้อมขึ้นเบอร์โทรให้น้องนิดนึงนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะ อ่า ขึ้นเบอร์โทรให้แล้วนะคะท่านผู้ชม เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะคะ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างให้นะคะ โอเคครับ อ่า น้องเจมส์ เจมส์พาชมเลยครับผม
ครับ อ่า ต้นแรกก่อนนะครับเป็นกล้วยแดงอินโดนะครับ
ครับผม ค่ะ กล้วยแดงอินโดค่ะ
ต้นละสาม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ
มีสองต้นนะครับ
นี่นะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็จะมี
มีสองต้น
หูช้างด่างเหลืองครับ
วันนี้ลมแรงมากทุกคน
สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
<laughs> อ่าอันนี้สามร้อยเก้าสิบราคาดีนะคะ ลายดีด้วยนะคะ
ต้นใหญ่ด้วยนะครับ
นี่นะคะ สามร้อยเก้าสิบนะคะ ไซส์นี้เลย
แล้วต้นนี้ก็ราคาเดียวกันครับ
ครับ
ให้ราคาเดียวกันเลยครับ
อ่า ตัวนี้ก็ราคาเดียวกัน
เล็กกว่านิดนึงแต่ว่าเขาด่างเยอะครับตัวนี้
ลายดีนะคะ สามร้อยเก้าสิบไปเลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ หูช้างด่างเหลืองค่ะ
แล้วก็จะมีบอนกระดาษครับ บอนกระดาษด่าง
บอนกระดาษค่ะ
ต้นละร้อยครับ
ตัวละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะคะ
ต้นละ
ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็จะมีมอนเตอร่านะครับ
อ่าตัวนี้นะคะ
มอนเตอร่าด่าง ด่างน้อยนะครับ ตัวนี้
โอ
เอ่อ
้
อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ
ตัวนี้ราคาดีด้วย เจ็ดร้อยนะคะ
ครับ
นี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ น้องเจมส์
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกุมารดำเรียกทรัพย์นะครับ
อ่า กุมารดำเรียกทรัพย์ค่ะ
ต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ต้นใหญ่ๆไปเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า
ต้นใหญ่นะครับ ต้นเล็กก็มีนะครับ ต้นเล็กอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ครับ นี่นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ
นะครับ
ต้นละสามร้อยเก้าสิบนะคะ
ต้น มีมีสามกระถางนะครับ
อ๋อ นี่นะคะ
กระถางที่หนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ ใบเลื่อยนะคะ
เผื่อ เผื่อได้แคปหน้าจอนะครับ
อ่า ได้แคปหน้าจอนะคะเลือกต้นเอานะคะ
แคปหน้าจอส่งมาได้นะครับ
นี่นะคะ ต้นที่สามครับผม
แล้วก็ต้นที่สาม
ต้นที่สามนะ
ต้นนี้ด่างสวยนะครับ
โอเคครับ
แต่ว่าจะเล็กกว่าเพื่อนนิดนึง
ครับผม
แล้วก็จะมีนะครับ โซ่เก้าชั้นนะครับ
อ่า ตัวนี้โชคเก้าชั้นนะ
โซ่เก้าชั้นด่างนะครับ
ด่างด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ด่างลายหินอ่อนนะครับ
โอเคค่ะ สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ อ่า
ต้นใหญ่อยู่นะครับ
ต้นใหญ่เลยนะคะ น้องเจมส์เท่าไหร่ครับต้นนี้
ต้นใหญ่ต้นแข็งแรง ต้นนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ
แล้วก็จะมีนะครับ หน้าวัวใบกัญชานะครับ
หน้าวัวใบกัญชา
ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทครับ
นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบ เนาะ
ครับ
โอเคครับ
แล้วก็จะมีนะครับ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ
ด่างเหลืองนะคะ ซิงโกเนียมด่างเหลืองนะคะ ดูนะคะ
ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะคะ ราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมไม้วันนี้นะคะ น้องเจมเปลี่ยนหน้าไม้มาให้เยอะเลยนะคะ
แล้วก็จะมีนะครับ ภูฉลุด่างอินโดนะครับ
ภูฉลุด่างอินโดนะคะ เดี๋ยวซูมให้นะคะ นี่ค่ะ
เขาด่างสวยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มืดก็จะเห็นลายน้อยหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะเราเราถ่ายกันตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้กลางคืนแล้วนะคะ แต่ตอนกลางวันก็จะแสงก็จะเข้มๆหน่อยค่ะ ก็จะด่างประมาณนี้เลยค่ะราคา
ให้ราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้
ราคาเท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ โอเค ภูฉลุด่างนะคะ ภูฉลุด่างอินโดนั่นเองค่ะ
แล้วก็จะมีนะครับ
ตัวนี้
ฟิโล อาทาบานะครับ
อ่า นี่นะคะ มันจะเป็นเข้มๆนะเจมเนาะ
เป็น สวยครับ
สวยๆหลังแดงอ๋อหลังใบแดงๆอย่างนี้นะคะ
หลังใบแดงด้วยครับ ต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบ นะคะ
เป็นไม้น่าเก็บนะครับตัวนี้
ครับผม นี่นะคะ
แล้วก็จะต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกวักด่างนะครับ
กวัก
กวักด่างตรงนี้ครับ
เอ่ออ๋อนี่นี่นะคะ กวักใบโพ โอเคครับ
กวักใบโพด่างด่างทองนะครับ ต้นนี้อยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
อ่าตัวนี้นะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทลายสวยๆ
ปกติปกติขายสามพันห้าครับ
จัดๆไปเลยเนาะ โอเค ราคานี้พิเศษมากเลยนะคะทุกคน
ครับ
คือเล็งกันได้เลยนะคะ กระถางไหนนะคะ
ต้นนี้ ต้นนี้ด่าง
อ่า เดี๋ยวพี่ป้อมซูมให้นะ
ลาย หินอ่อนนะครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ ด่างลายหินอ่อนนะคะ ลายเขาก็จะประมาณนี้นะคะ
เขากำลังกำลังเริ่มเริ่มกัดสีนะครับ
เริ่มกัดนะคะ
ต้นนี้ปกติขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วันนี้ให้
ครับ
เก้าร้อย บาทนะครับ
เก้าร้อย เท่านั้นเองนะคะ ลดราคาพิเศษให้เลยนะคะ
ต้นนี้นะครับ
ต้นข้างหลังเป็นแบบ
กวักด่างเงินนะครับ
กวักด่างเงินนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่ป้อมซูมให้นะ หน้าใบมันจะเป็นเงินเงินแบบนี้เนาะ น้องเจมเนาะ
ครับ
นี่นะคะ
ต้นใหญ่แล้วนะครับ เขาน่าจะมีไข่แล้ว
ต้นใหญ่ นี่นะคะ น้อง น้องอุ้มอย่างนี้นะคะ
ต้นนี้
แพ็คได้นะ
ครับแพ็คได้ครับ
<laughs> แพ็คได้แพ็คได้
ต้นนี้ให้ราคาที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ
หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ
ปกติขายต้นละ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทครับ
โอเค จากพันเก้าเหลือพันหกนะคะลดราคาพิเศษกันไปเลยจ้า
ครับ แล้วก็
บีโกเนียน้องบี
บีโกเนียเหลือสองกระถางนะครับ
อ่า สองกระถางสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
นี่นะคะ กระถางละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ บีโกเนียค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ
แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นนะครับเขียวนะครับ
ครับโชว์เก้าชั้นนะคะ นี่ค่ะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่า นะคะ แบบไม่ด่างเนาะแบบเขียวก็สวย เพราะว่ามันดูที่ฟอร์มไม้นะคะท่านผู้ชม
แบบ ใช่ครับสวยสวยมากครับ
ฟอร์มไม้จะความอลังการเขาอะ
แล้วก็จะมีฟิโล
อ่า ตัวนี้ค่ะ ฟิโลค่ะ
ฟิโลหูช้างด่างนะครับ
ค่ะ ฟิโลหูช้างด่าง
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
ราคาดีมากครับผม ร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นไม้มงคลต่างๆนะคะ
เอ่อ
ไซส์เล็กๆนะคะ แล้วก็นี่เลยตัวนี้สวยมาก
เสน่ห์จันทร์ดำนะครับ
นี่นะคะจันดำ
มีสองต้น มีสองต้นนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ราคา
ครับ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยเก้าสิบ เอาลดราคาให้ด้วยเหรอ <laughs> ลดราคาให้ให้
<laughs>
เอฟ ซี ด้วยปกติเขาขายอยู่หน้าร้านสามร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ครับ
ลดเหลือสองร้อยเก้าสิบหรอ อ่านี่นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ รีบ เอฟ กันเลยนะคะ นี่นะคะหน้าร้านน้องขายอยู่สามร้อยห้าสิบนะคะ
สวยมากนะครับ
แต่ว่านกน้องอ่ะลดราคาเหลือสองร้อยเก้าสิบ
รากทะลุ
ฟอร์มใหญ่มาก ลากทะลุกระถางเลยนะคะ
รากทะลุ ครับ
นี่นะคะ ฟอร์มเต็มมากเลยนะคะ เสน่ห์จันดำเนาะ ใช่ไหมคะเสน่ห์จันดำนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สวยมากนะคะ พี่ปุ้ยบอกสวยมาก สวยมาก
<laughs>
นะคะ รีบ เอฟ กันเลยนะคะ แล้วก็จะมี
ไม้มงคลนะครับ
<coughs>
กระถางละหกสิบบาทนะครับ
อ่าอโกนิมานะคะ
โดย หลักทรัพย์แล้วก็อัญมณีแดงอัญมณีขาวเงินไหลมา
ครับ อ่าค่ะกระถางละหกสิบเท่านั้นเอง
ด่างขาวครับ
ครับ มะยมด้วยเนาะสาลิกาด้วยเนาะ
มะยมด่างแคะครับใช่ครับ
อ่า หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไม้จิ๋วๆยังมีเล็กน้อยนะคะ น้องเจมก็ยังเลี้ยงไว้อยู่
ครับ ไม้เจียวจิ๋วก็สามกระถางร้อยนะครับ
สำหรับลูกค้า ค่ะ สามกระถางร้อยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยพี่ป้อมเชียร์นี่เลย จันดำกระถางนี้นะคะ
<laughs>
ใครจะเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อน้องเจมได้เลยนะคะเบอร์โทรให้ไว้แล้วเนาะ
สวยมากครับมีมีสองต้น
อ่ามาดูค่ะ เอามีสองต้น
ใช่ครับ
อุ๊ย ต้นนี้สวยกว่าอีก
ต้นนี้มีลูก
<laughs> เอาอ่าอ่าอ่านี่เนี่ยให้เลือกให้เลือกอ่ะ แต่ต้นนี้มันดูแบบโหเจม
ใช่ต้นนี้มีลูกด้วยครับ
อย่าง เหมือนมันเป็นพุ่มๆเลยอ่ะ นี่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 นะคะ นี่นะคะ ใหญ่ๆไปเลยนะคะ หน้าร้านขายสามร้อยห้าสิบนะ ในไลฟ์เดี๋ยวเขาให้พิเศษสองร้อยเก้าสิบแต่ให้แต่ให้ค่าส่งน้องด้วยนะทุกคน
สองร้อยเก้าสิบบาทครับ <laughs>
นี่นะคะ
มีค่าส่งนะครับค่าส่งตามขนาดของต้นครับ
มีค่าส่งนะ โอเคคร
เริ่มัต้นที่ห้าสิบบาทนะครับ
บนี่นะคะแต่ต้นนี้สวยจริง สวยจัดสวยจริงนะคะ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวกวาดกล้องให้ดูอีกรอบนึงนะคะ มีกล้วยแดงอินโดนะคะมอนสเตล่าด่างนะคะ
ครับมอนเตอร่า
นี่นะคะหูช้างด่างเหลือง
หูช้างด่างเหลือง
บอนกระดาษด่างก็มีนะคะ แบ็คคาร์ดินาลนะคะ เสน่ห์จันดำเนี่ยพีคสุดเลย ฟิโลใบเลื่อยก็มีนะคะ แล้วก็บีโกเนียนะคะ นี่นะคะ ภูฉลุอินโดนะคะ ด่างอินโดก็มีนะคะ แล้วก็นี่เลยกวักนะคะ นี่ลายต่างๆนะคะ ขอให้ขายหมดร้านนะจ๊ะ
ครับ
เก็บเล็งแพ็คไว้จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ